เริ่มแล้วแอปทางรัฐ สามารถใช้สิทธิ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ได้ โดยไม่ต้องใช้บัตรประชาชน ด้วย ห้า ฟีเจอร์เด่น สิทธิการรักษาพยาบาล เพื่อคนไทยสุขภาพดีทั้งประเทศ เข้าสู่แอปทางรัฐ จากนั้นกดเมนู บริการ และเลือกหมวดหมู่ สุขภาพ และบริการ สิทธิการรักษาพยาบาล ก็สามารถเริ่มต้นใช้สิทธิการรักษาพยาบาล สามสิบ บาทรักษาทุกที่ บนแอปทางรัฐได้สะดวกครบทุกขั้นตอน ฟีเจอร์เข้ารับบริการที่สถานพยาบาล เพียงสแกน คิว อาร์ Code ก็ใช้สิทธิ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ได้ โดยไม่ต้องใช้บัตรประชาชน ฟีเจอร์ประวัติการเข้ารับบริการ เก็บประวัติการเข้ารับบริการ ณ สถานพยาบาลไว้ในที่เดียว ฟีเจอร์เปลี่ยนหน่วยบริการ สามารถเปลี่ยนหน่วยบริการ สถานพยาบาลประจำได้ด้วยตนเอง ฟีเจอร์ค้นหาหน่วยบริการ สามารถค้นหาพิกัดร้านยา และคลินิกในโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ใกล้คุณ ฟีเจอร์กรมธรรม์เฉพาะของคุณ เช็คข้อมูลสิทธิสุขภาพเบื้องต้น ที่เราสามารถเข้าไปรับบริการได้ นอกจากนี้ยังสามารถเช็คข้อมูลสิทธิสุขภาพ และข้อมูลสถานพยาบาลของตนเอง ตามฐานข้อมูลสปสช.ได้ แอปทางรัฐ รวมบริการภาครัฐกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บริการไว้ในแอปเดียว ใช้งานได้ทุกที่ ทุกเวลา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางลัดถึงรัฐ ช่องทางเดียว ง่าย จบ ครบทุกช่วงวัย